น้ำจากบ้านสักแป้น
บ้านสางแป้นจ้าเจ้าเจ้าภาพบ้านเจ้าภาพเด้อพี่น้อง จ้าโอ้ยมีน้ำมีน้ำสีพร้อมบ่พ่อ
น้ำสีบ่มีแล้ว
บ่เออเออเออน้ำเปล่าพี่น้องน้ำเปล่า จ้าสาธุ จ้า เป็นมาคารวะครูบาอาจารย์หลายเด้อพี่น้อง ขั้นรถล่างเขามารวยๆพี่น้อง มาหลายสถานที่มาหลาย ทิศหลายทาง
หมูเงี้ยวหรอบ่
มาเมิดแมนเมิดเด้อพี่น้องเด้อ แมนเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้รถแล่นหลายๆคือเพิ่นมา คารวะครูบาอาจารย์ อยู่ วัดบ้านสางแป้น พี่น้อง สว่างแดนดินนี่ละเฮ้านี่ละ เจ๊เอาแม่เจ๊เอาเจ๊เอาเลยค่ะ เจ๊เอาเลยเอาไปทางพ่อนาก็ได้ แม่นาง พ่อนาพ่อนาจัดว่างไว้ให้ลาเนี่ย ลาเสียวันเอาเอาขนมลงอีก จ้า จ้า เออเอาเลยพี่น้องเอ้ย
ให้พี่น้องตรงไปเลยครับออกจากนี้ไปตรงไปของสี่แยก
อ้าวออกมาแล้วจ้าสังขยาเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาแล้วออกมาแล้ว จ้า ขนมค่ะขนม จ้าเลือกเอาค่ะเลือกเอา แล้วขนมนะคะแม่ มาแล้วมาแล้ว
ขบวนพิเศษ นะครับ
เอาเลยค่ะเอาเลยพี่น้องเอ้ย
ให้เข้าใจนะครับ รอบบ้าน ให้พี่น้องตรงไปทาง สี่แยกไฟแดง นะครับ
ดีค่ะ
เฮียแตกเฮียแตน
เพราะว่าเขามีเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลอยู่ห่าง
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ขอให้บรรดาโชเฟอร์ได้เข้าใจนะครับ จะไป นั่งรถย้อนสอนนะครับจะไปขี่รถย้อนสอนนะครับเด้ออุบัติเหตุ
เอาเลยแม่เอาเลย
จ้าเลยเอาเลย หยิบไปเลยหยิบไปเลย
เดี๋ยว เอาไว้สักก่อน เดี๋ยวเพิ่นออกมาก่อน แบบว่าเฮาให้ตอนตอนมาแล้วก็เฮาให้ตอนนี้ เฮาเฮ็ดอันนี้เอา เฮียแตกเฮียแตน อ้าวเฮียแตกเฮียแตน
คือจังบ่ฮ้อนปานฮ้อนปานข่อยข่อยฮ้อน
ฮ้อนก็ว่าเราเอาบุญเด้นี่
จังหวะบ่
ไปทำไมไม่ไปยืนแม่ ไปยืนจับของซอยเพื่อนเพื่อนฮ้อน
นะ
เออ พูดอ่ะ เราอ่อนซ่อนพอจะว่า
บัดนี้อันย่ำนี้จังเอาไม่บอกเดี๋ยวมัน
เออจังไม่เดี๋ยววันอันนั้นก่อน บาทนี่อีกรอบสองก่อน เจ้าถาเบื้องรวดรอบสอง
นั่งสักก่อนเด้อบัด
ครับสำหรับ คณะวัดป่าดอนม่วงนะครับ
แค่นั้น
เพื่อนก็ได้ร่วมจตุปัจจัยร่วมกัน
เขาบ่ โอ้ยไปเอาเขาแม่
เราอีหยังล่ะ
มานะครับ
เขาเขาหมูทอด
เป็นจำนวนเงินเก้าร้อยหกสิบแปดบาท
ว่าจะไปกินน้ำรถเน่านั่นเด้อ
นะครับ วัดป่าดอนม่วงนะครับเด้อ เพื่อนได้ร่วมจตุปัจจัย มา สมทบการบูรณะ วัดว่าอารามวัดป่าวัดธรรมบาทโฮ
ไปกินน้ำรถก็ได้
หลวงพ่อหลวงตาเฮานะครับ
นั่น ลาเสียวมาใส่นี่ร้อยบาทนี่
เป็นเงินจำนวนเก้าร้อยหกสิบแปดบาท
ใส่นี่ก็ได้เป็นนะคะ
ขออนุโมทนาเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ
เป็นผงมันก็ได้
ขอให้ท่าน
คนอ่ะนะ
จงมีแต่ความสุขความเจริญท่านปรารถนาสิ่งใดขอให้พ่อและแม่จงได้สมดังปรารถนา
ใช้ไงไพ่เอามาเนี่ยเอาคน เอาไปให้เจ้ามา บ่
ด้วยอำนาจเดชะรัตนปัจจัยสามเทวดลบันดาลพระท่านเอาไว้
เอามาทำไม วันนี้ละข้าเจ้าสิว่าว่าหันนั้น
ได้สดไว้ในแก้วหรือทองคำอยู่ในบ่อเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ
เอามาไว้พี่
ถ้าบุญอันใดถ้าบุญอันใดพ่อและแม่ได้พามาจากพ่อกับพ่อพระเจ้าให้พระเจ้า
งามบ่ดีวะ ยังว่าถ่าจอบตอนนั่นล่ะ
มันมีไฟอีก
ถ่าตอนนี้ล่ะ
เอา ต่อไปนะครับจะมีนะครับการแจกมงคล
เออมีความมาเลยสดมาที่กันนะ
ไล่แล้วนี่ดิ
นะครับ
เจ้าอย่าบังไหม
พ่อ เราพัฒนา
เจ้าอย่าบังไหม ไม่
ต่อข้าวเรา ต่อเจริญศรี
เหนื่อยก็อดเอาแม่ชีเอ้ย
เป็น
เหนื่อยก็อดเอา
มานะ
ไปเอาไม้แม่บ้านของเฮามาตั้งดีก็ได้ยิ้มมาเทละหน่อยก็ได้ไป ยิ้มมาเทละหน่อยไม่เกิน ยาวๆมาเหมือนหมอยิ้มมาเทละหน่อยเอา
ขอให้คุณแม่
ก็หยิบมาก็หยิบมา
มือมาทุกคน
ได้ทั้งบุญได้ทั้งบารมี
ต้อง
แม่จ๋าแม่จ๋า
ผมว่า
มา เอามาทั้งพี่ได้ไหมนั่งมาทั้งข้างนี่ปิดพร้อมปิดพร้อมเออ เอาไว้เทละคืน
ที่ทุกคน
มาแม่
ขายกันมาซี่กันนะ
อ้าวได้บุญได้บุญค่ะ นะ อุ้ยไปตอนซ่อนได้พี่น้อง สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุ เอ้ยพี่น้องเอ้ยหาใส่ได้
ต่อไป
เอ้ยตอนซ่อนพ่อพ่อพ่อนะพ่อนะมาทางกลางนี่ก็ได้นี่พ่อนะว่างๆนี่ อืมเทลงหัน พวกหนาวเอาทั้งนั้นทั้งขยะ จ้าโอ้ยมาเด้อพี่น้องมาเบิ่ง พวกนั้นเอาลูกเอาเอาลูกเอา เอาลูกเอา โอ้ยสาธุสาธุ จ้าสาธุสาธุ โอ้ยแต่อ่อนซ่อน เอาบุญเอาบุญพี่น้องเอาบุญเฮา เอาบุญ จ้า โอ้ย
มันคงจับ
ได้ทั้งได้ทั้งบุญได้ทั้งบารมีลูก จ้าสาธุยิ้มให้ทลานเรา แม่นอยู่ สาธุแม่สาธุ เก็บให้ทลานก็ได้ ให้คนนะยื่นให้เอา มันจะคอยบ่เมื่อย
แม่น้อยเอามา
สาธุสาธุจ้า วัดป่าบ้านไทยเยี่ยมเด้อจ้า ลงท่านวัดป่าบ้านไทยเยี่ยม
วังสามหมอ
วังสามหมอเด้อจ้า
หมอนี่
จ้า
นี่แม่นเบิดวังสาม
แม่นเมดเขตนี่ สาธุแม่สาธุ ขอให้หลานแน่หลานน้อยจ้าจับเอาลูกจับเอาเลย หยิบเอาเลย สาธุ สาธุสาธุแม่เอาเลยค่ะ
ขอไปย่ายข้างหลังเลย
เออ สาธุ
คุณแม่เนาะ
หยิบเอาจ้า
อันอันอันโยมพ่ออยากได้สองแหม
อยากได้สองสาธุ
อนุโมทนาสาธุเด้อเงินไหลน่องท่องไหลมาเด้อ
จ้า สมพรปากพ่อเอ้ย
ความใจก็จะมีเกิดมาเป็นคนคนจนให้มันนี้
สาธุโอ้ยคนกิ้งลูก <laughs> คนกิ้งลูกน้ำ จ้า มาจ้ามาใกล้สิเมดแล้วมาพี่น้องมาเอาวางพื้นแน่จ้าสาธุ บักลาอาบน้ำมาบ่ลูก <laughs> ทำไมถึงเปียกอย่างนี้ล่ะลูก โอ้ย ญาติธรรมเฮาหลายหลายพี่น้อง ญาติธรรมเราเยอะหมดแล้วพ่อ หมดแล้วค่ะหมดแล้ว สาธุ หมดแล้วหมดเลย หมดแล้วบ่ จ้าเอาเลยแม่เอาเลย ยังน้ำขวดหนึ่ง จ้าแม่จ้า สาธุ เป็นไม้ลาย หมดแล้วค่ะหมดแล้ว เก่งเก่งเก่ง เก่งมากเก่งมากแปลนเลย ไม่ไปซอยแม่ซี่เลย ยืนเบิ้งเสย
เป็นยังอ่ะ บ่เมื่อย
แม่ซี่บ่เมื่อยแม่ซี่อยากได้บุญ คักแล้วคักแล้ว
เบิ่งบารมี
เฮ้ย
โอ้ยต่างคนต่างเบิ่งบารมีกัน
เนาะ
บารมีญาติโยมก็มีบารมีแม่ชีก็มี
เนาะ นั่นแหละ <laughs> บวกเข้ากันเตี้ย บวกหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นสอง เปลี่ยนแล้วเอาบาทนี่บักนาวได้เกียรติฮอดบักนาวบาทนี่ นั่นอย่าเจือตำบักฮุงบ่ท่าน ตำบักฮุงบ่ท่านแจกอย่างเดียวบักฮุงเฮาเด้เหมือนเราบ่ เอามาแจกเลยมีเท่าไรแจกเหมือนเลยเฮา
นาวเด้อค่ะ
น้ำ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  เอาน้ำมาว่างบาทนี่เอาน้ำขวดมาว่าง คักคักคัก เอาเลยได้แม่เอ้ยบักนาวก็เอาเลย
โอ้บักนาวเขามาแจก
เอามาแจกได้คือเก่าเดี๋ยวเก่าบักฮุงมาแจกย่ำให้พร้อม นะใส่ติดกันเลย อยูหันบ่เพิ่นเอามาทานบ่เหรอ ป้าดตุ่มเต็มรถ เนาะคือแม่นเขาเจ้าปลูกต้นบักฮุง เอาเลยแม่บักนาวบักนาว เอาไปตำบักฮวงมีบักฮวงบ่ มีบักฮวงอยู่รถหนึ่งอยู่ในขั้นรถเขาเจ้า
นาวอยู่นี่บักฮุงอยู่พุ่นนะคะ
บักนาวอยู่พี่บักฮวงอยู่พุ่นบักพริกเด้ <laughs> บักพริกบักพริกหาเอา บักพริกหาเอาเด้อพี่น้อง เอาญาติธรรมเพิ่นเริ่มทยอยกลับบ้าน คารวะครูบาอาจารย์เรียบร้อยแล้ว เริ่มกลับบ้านกลับซองได้แล้ว ค่ำแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้กลับบ้านเพิ่นดอกเพิ่นไป คารวะครูบาอาจารย์อีกต่อไปวัดนาบ่บ่ ครับสวัสดีค่ะ
ไปอยู่คือเก่าแหละครับ
ค่ะ
พี่น้องบ้านเดียวกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ